สวัสดีครับ เมนูเช้านี้นะครับ จะมาทำผัดซีอิ๋วเส้นใหญ่นะครับ
ตอนเช้ายังทำไปเรื่อย ไม่เหลือลูก
ตอนนี้แม่เอาไข่มาผัด กับหมูในกระทะแล้วนะครับ
ผักไปเรื่อย
ใส่ผักลงไปนะครับ ใช้ผักกวางตุ้งนะครับ
แต่คน
ใส่น้ำมันลงไปหน่อยครับ กระทะจะแห้งไปหน่อย
แห้งหรอก
ใส่เส้นใหญ่ลงไปนะครับ เส้นใหญ่นี้ก็ผัด กับซีอิ๊วไปแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตาน่าทานนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะครับ
เครื่อง
น้ำตาลทรายนะครับ รสดีนะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ นี่นะครับผัดให้เข้ากันนะครับ เมนูอาหารบ้านๆนะครับ ทำทานกันง่ายๆนะครับ ใส่ซอสปรุงรสไปนะครับ น้ำมันหอยครับ วิธีทำก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ขอให้ ได้รสชาติที่อร่อยนะครับ รับรองว่าอร่อยนะครับ นี่ครับ หอมน่าทานมากเลยนะครับ โอเคครับ
ใหญ่
น่าจะใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ แม่ตักใส่จานให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตักใส่จานนะครับ โทษทีนะครับพอดีว่าเช้าๆแดดอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ อาจจะมีแสงบังไว้บ้างนะครับ ให้หมดกระทะเลยนะครับ
จานใหญ่
โอเคครับ
อยู่ไม่ได้
นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เนี่ย
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ผัดซีอิ๋วเส้นใหญ่นะครับ เมนูอาหารเช้านี้นะครับ นี่ครับ ทำทานง่ายๆนะครับ หอมน่าทานนะครับ หน้าตาก็น่าทานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับไว้ชมกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีเมนูอะไรนะครับขอบคุณมากครับ